สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรารีวิวรุ่นนี้เป็นคาโก้ขายาวนะคะ ผู้ชายเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ โอเค ดึงเลยค่ะ
สั้น
ดึงเลย ดึงลง ดึงลงอย่างเดียวค่ะ ดึงลงอย่างเดียวไม่ต้องตั้งขึ้น นี่ค่ะ คาโก้นะคะ รุ่นนี้เป็นงานเกรด A นะคะ แพ็ค 45 กิโลค่ะ
ไอ้ตรงที่ชีเชิ้ตนี่มันเป็นงานเกรดเอเหรอที่เหลือ
ใช่ค่ะ
เกรดเอนี่ราคาอยู่ที่ไหนคะ
เกรด A เหมือนจะ 7,500
7,000
ค่ะ
งานฮาวายนี่คือของ
เข้าไว้นะคะ
พวกในราคาเสื้อยืดอะไรเงี้ย
อ๋อ อันนี้เป็นของผู้หญิงนี่29ค่ะ
ไม่ใช่ไอทีเชิ้ตอะไรเงี้ย
ถ้าของเด็กตอนนี้จะมีแต่แมมี่มัทฉะแล้วก็ไอ้บิมบัมค่ะ เกรด A อย่างเดียว
อันนี้หมายถึงของเด็ก
ใช่ค่ะของเด็ก
อ๋อ
โอเค เรียบร้อย ถ้าไหนที่ขายเป็นงานคาโก้อยู่แล้วก็แนะนำป้ายนี้อีกป้ายหนึ่งเลยนะคะ โอเคค่ะ ยังเป็นก้อนอยู่เนาะ วันนี้เป็นงานเกรด A แพ็ค 45 กิโลนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ